สังฆาทิเสสสิกขาบทที่ 3 เรื่องพระอุทายี ก็โดยสมัยนั้นแล พระผู้มีพระภาค สัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ณ พระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะ คหบดี เขต พระนครสาวัตถี ครั้งนั้น ท่านพระอุทายีอยู่ในวิหารชายป่า สตรีเป็นอันมากได้พากันไปสู่อาราม มีความประสงค์จะชมวิหาร จึงเข้าไปหาพระอุทายีกราบเรียนว่าพวกดิฉันประสงค์จะเข้าชมวิหารของพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ จึงท่านพระอุทายีเชิญสตรีเหล่านั้นให้ชมวิหารแล้วได้กล่าวมุ่ง วัจจมรรค ปัสสาวมรรค ของสตรีเหล่านั้น ชมบ้าง ติบ้าง ขอบ้าง อ้อนวอนบ้าง ถามบ้าง ย้อนถามบ้าง บอกบ้าง สอนบ้าง ด่าบ้าง สตรีเหล่านั้น จำพวกที่หน้าด้าน ฐานนักเลง ไม่มียางอาย บ้างก็ยิ้มพราย บ้างก็พูดยั่ว บ้างก็ซิกซี้ บ้างก็เย้ย กับท่านพระอุทายี ส่วนพวกที่มีความละอายใจก็เลี่ยงออกไป และโพธนาภิกษุทั้งหลายว่า ท่านเจ้าขา คำนี้ไม่สมควร ไม่เหมาะ แม้สามีดิฉันพูดอย่างนี้ ดิฉันยังไม่ปรารถนา ก็นี่จะประโยชน์อะไร ด้วยท่านพระอุทายี ภิกษุทั้งหลายบรรดาที่เป็นผู้มักน้อยสันโดษมีความละอาย มีความรังเกียจใคร่ต่อสิกขา ต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพธนาว่าไฉนท่านพระอุทายีจึงได้พูด เคาะ มาตุคามด้วยวาจาอันชั่วหยาบเล่า แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคประชุมสงฆ์ทรงบัญญัติสิกขาบทลำดับนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ ในพระเหตุ เป็นเค้ามูลนั้น ในเหตุแรก เกิดนั้น แล้วตรัสถาม ท่านพระอุทายีว่าดูก่อนอุทายีข่าวว่าเธอพูดเคาะมาตุคามด้วยวาจาอันชั่วหยาบจริงหรือ ท่านพระอุทายีทูลรับว่าจริง พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่าดูก่อนโมฆะบุรุษการกระทำของเธอนั้นไม่เหมาะไม่สมไม่ควรไม่ใช่กิจของสมณะใช้ไม่ได้ไม่ ควรทำ ไฉนเธอจึงพูดเคาะมาตุคามด้วยวาจาอันชั่วหยาบเล่าดูก่อนโมฆะบุรุษธรรมอันเราแสดงแล้วโดยอเนกปริยายเพื่อความคลายกำหนัดมิใช่หรือไม่ใช่เพื่อความกำหนัดเพื่อความพากไม่ใช่ความประกอบเพื่อความไม่ถือมั่นไม่ใช่เพื่อความ ถือมั่น เมื่อธรรมชื่อนั้นอันเราแสดงแล้วเพื่อคลายความกำหนัดเธอ ยังจักคิดเพื่อความกำหนัดเราแสดงเพื่อความพรากเธอยังจัก คิดเพื่อความประกอบเราแสดงเพื่อความ ไม่ถือมั่นเธอจะ เธอยังจักคิดเพื่อความถือมั่น ดูก่อนโมฆบุรุษ ธรรมอันเราแสดงแล้วโดยอเนกปริยาย เพื่อเป็นที่สำรอกแห่งราคะ เพื่อเป็นที่ส่างแห่งความเมา เพื่อเป็นที่ดับสูญแห่งความระหาย เพื่อเป็นที่หลุดถอนแห่งอาลัย เพื่อเป็นที่เข้าไปตัดแห่งวัฏฏะ เพื่อเป็นที่สิ้นแห่งตัณหา เพื่อคลายกำหนัด เพื่อความดับทุกข์ เพื่อปราศจากตัณหาเครื่องร้อยรัดมิใช่หรือ ดูก่อนโมฆบุรุษ การละกาม การกำหนดรู้ความหมายในกาม การกำจัดความระหายในกาม การเพิกถอนความตรึกอันเกี่ยวด้วยกาม การระงับความกลัดกลุ้มเพราะกาม เราบอกไว้แล้วโดยอเนกปริยายมิใช่หรือ ดูก่อนโมฆบุรุษ การกระทำของเธอนั้น ไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งขึ้นของชนที่เลื่อมใสแล้ว โดยที่แท้การกระทำของเธอนั้นเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของชนที่ยังไม่เลื่อมใส และเป็นไปเพื่ออย่างอื่นของชนบางพวกที่เลื่อมใสแล้ว พระผู้มีพระภาคติเตียนท่านพระอุทายีโดยอเนกปริยายดังนี้แล้ว ตัดโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยาก ความเป็นคนบำรุงยาก ความเป็นคนมักมาก ความเป็นคนไม่สันโดษ ความคลุกคลี ความเกียจคร้าน ตัดคุณแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่าย ความเป็นคนบำรุงง่าย ความมักน้อย ความสันโดษ ความขัดเกลา ความกำจัดอาการที่น่าเลื่อมใสแล้ว การไม่เหมาะสม การปรารภความเพียรโดยอเนกปริยาย ทรงกระทำธรรมีกถาที่สมควรแก่เรื่องนั้น ที่เหมาะสมแก่เรื่องนั้น แก่ภิกษุทั้งหลาย แล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแล เราจะบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลาย อาศัยอำนาจประโยชน์ 10 ประการ คือ ความรับว่าดีแห่งสงฆ์หนึ่ง ความสำราญแห่งสงฆ์หนึ่ง เพื่อข่มบุคคลผู้เก้อยากหนึ่ง เพื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักหนึ่ง เพื่อป้องกันอาสวะอันจะบังเกิดในปัจจุบันหนึ่ง เพื่อกำจัดอาสวะอันจักบังเกิดในอนาคตหนึ่ง เพื่อความเลื่อมใสของชนที่ยังไม่เลื่อมใสหนึ่ง เพื่อความเลื่อมใสยิ่งขึ้นของชนที่เลื่อมใสแล้วหนึ่ง เพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมหนึ่ง เพื่อถือตามพระวินัยหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ ปฐมบัญญัติ 7 อนึ่ง ภิกษุใดกำหนัดแล้วมีจิตแปรปรวนแล้ว พูดเคาะมาตุคามด้วยวาจาอันชั่วหยาบ เหมือนชายหนุ่มพูดเคาะหญิงสาวด้วยวาจาพาดพิงเมถุน เป็นสังฆาทิเสส จบเรื่องอุทายี วินีตวัตถุ หัวข้อ 408 เรื่องสีแดงก็โดยสมัยนั้นแล สตรีผู้หนึ่งห่มผ้ากัมพล ใหม่สีแดง ภิกษุรูปหนึ่งมีความกำหนัดพูดเคาะว่าน้องหญิง เธอมีสีแดงแท้ นางไม่เข้าใจความหมายตอบว่าเจ้าค่ะ ผ้ากัมพลใหม่สีแดงค่ะ ภิกษุเหล่านั้นมีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกษุ เธอไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเสสแต่ต้องอาบัติทุกกฎ เรื่องขนแข็งก็โดยสมัยนั้นแล สตรีผู้หนึ่ง ห่มผ้ากัมพลขนแข็ง ภิกษุรูปนั้นมีความกำหนัด พูดเคาะว่าน้องหญิง เธอมีขนแข็งแท้ นางไม่เข้าใจความหมายตอบว่าเจ้าค่ะ ผ้ากัมพลมีขนแข็งเจ้ามีขนแข็งค่ะ ภิกษุรูปนั้นมีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเสสแต่ต้องอาบัติทุกกฎ เรื่องขนรกก็โดยสมัยนั้นแล สตรีผู้หนึ่งห่มผ้ากัมพลซักใหม่ ภิกษุรูปหนึ่งมีความกำหนัด พูด เคาะว่าน้องหญิง เธอมีขนรก นางไม่เข้าใจความหมายตอบว่าเจ้าค่ะ ผ้ากัมพลซักใหม่ค่ะ ภิกษุรูปนั้นมีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกษุ เธอไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเสสแต่ต้องอาบัติทุกกฎ เรื่องขนหยาบก็โดยสมัยนั้นแหละ ภิกษุรูปหนึ่งห่มผ้ากัมพลขนหยาบ ภิกษุรูปหนึ่งมีความกำหนัดพูดเคาะว่าน้องหญิง เธอมีขนหยาบ นางไม่เข้าใจความหมายตอบว่าเจ้าค่ะ ผ้ากัมพลขนหยาบค่ะ ภิกษุรูปนั้นมีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกษุ เธอไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเสสแต่ต้องอาบัติทุกกฎ เรื่อง ขนยาวก็โดยสมัยนั้นแล สตรีผู้หนึ่งห่มผ้ามีขนยาว ภิกษุรูปหนึ่งมีความกำหนัดพูดเคาะว่าน้องหญิง เธอมีขนยาว นางไม่เข้าใจความหมาย ตอบว่าเจ้าค่ะ ผ้าห่มมีขนยาวค่ะ ภิกษุรูปนั้นมีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาค ตรัสว่าดูก่อนภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเสสแต่ต้องอาบัติทุกกฎ เรื่องนาหวาน ก็โดยสมัยนั้นแล สตรีผู้หนึ่งหว่านข้าวในนา แล้วกลับมาภิกษุรูปหนึ่งมีความกำหนัดพูดเคาะว่าน้องหญิง เธอหว่านนาแล้วหรือ นางไม่เข้าใจความหมายตอบว่าหว่านแล้วเจ้าค่ะ แต่ยังไม่ได้กลับค่ะ ภิกษุรูปนั้นมีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเสสแต่ต้องอาบัติทุกกฎ เรื่องหนทาง ราบรื่นก็โดยสมัยนั้นแล ภิกษุรูปหนึ่งพบปริพาชิกา เดินสวนทางมา มีความกำหนัดพูดเคาะว่าน้องหญิงหนทางของเธอราบรื่นดอกหรือ นางไม่เข้าใจความหมายตอบว่าเจ้าข้าภิกษุ ท่านจักเดินไปได้ ภิกษุรูปนั้นมีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกษุ เธอไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเสสแต่ต้องอาบัติทุลใจ เรื่องมีศรัทธาก็โดยสมัยนั้นแลภิกษุรูปหนึ่ง มีความกำหนัดพูดข้อสตรีผู้หนึ่งว่าน้องหญิง เธอเป็นคนมีศรัทธาจะถวายของที่เธอให้สามีแก่ฉันบ้างไม่ได้หรือ สตรีนั้นถามว่าของอะไรเจ้าค่ะ ภิกษุตอบว่าเมถุนธรรมจ้ะ ภิกษุรูปนั้นมีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกษุเธอต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้ว เรื่องให้ทานก็โดยสมัยนั้นแลภิกษุรูปหนึ่งมีความกำหนัดพูดข้อสตรีผู้หนึ่งว่าน้องหญิง เธอเป็นคนมีศรัทธาทำไมไม่ถวายทานที่เลิศแก่พวกฉันบ้าง สตรีนั้นถามว่าอะไรเจ้าขา ชื่อว่าทานที่เลิศ ภิกษุตอบว่าเมถุนธรรมจ้ะ ภิกษุนั้นมีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกษุเธอต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้ว เรื่องทำงาน3เรื่อง 1ก็โดยสมัยนั้นแล สตรีผู้หนึ่งกำลังทำงานอยู่ ภิกษุรูปหนึ่งมีความกำหนัด พูดข้อว่าน้องหญิงหยุดเถิด ฉันจักทำเอง นางไม่เข้าใจความหมาย ภิกษุนั้นมีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกษุ เธอไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเสสแต่ต้องอาบัติทุกกฏ 2 ก็โดยสมัยนั้นแล สตรีผู้หนึ่งกำลังทำงานอยู่ ภิกษุรูปหนึ่งมีความกำหนัด พูดเคาะว่าน้องหญิงนั่งลงเถิดฉันจักทำเอง นางไม่เข้าใจความหมาย ภิกษุนั้นมีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกษุ เธอไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเสสแต่ต้องอาบัติทุกกฏ 3 ก็โดยสมัยนั้นแล สตรีผู้หนึ่งกำลังทำงานอยู่ ภิกษุรูปหนึ่งมีความกำหนัด พูดเคาะว่าน้องหญิงจงนอนเสียเถิด ฉันจักทำเอง นางไม่เข้าใจความหมาย ภิกษุรูปนั้นมีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเสสแต่ต้องอาบัติทุกกฏ สังฆาทิเสสสิกขาบทที่3จบ